โว้ ต้มไก่ครับผมวันนี้ว่าจะต้มไก่เนาะ ต้มไก่ซั่วไก่หรือยำไก่เนาะพี่น้องเนาะ
กลับมาวัดสมาน
เดี๋ยวมาติดตามรับชมรับชิมกับจารย์สุข ยอดเลย นี่ครับผม เดี๋ยวหั่น
มาถึง100 โลหรอก
ผักแพรวเนาะมีผักแพรวด้วยแล้วก็หอมแดงเนาะหอมผักชีนะครับผมเดี๋ยวให้ เคียงก่อนเนาะเดี๋ยว ให้ผู้ช่วยเชฟจารย์สุขเนาะเตรียมเครื่องเคียงเลยจารย์สุขจะทำการปรุงอีกทีหนึ่ง
แมนจ้ะ
โอ เคเนาะเดี๋ยวไปรับชมรับชิมน้ำกัดแซ่บๆครับวันนี้ซั่วไก่บ้านครับผมยำไก่บ้านเนาะ โอเคครับ เนาะเนื้อไก่จารย์สุขครับฉีกสับเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะทำการปรุงครับผมเมนูนี้ ซั่วไก่บ้านเนาะเดี๋ยวทำการปรุงเลยครับผม
นี่มันเป็นอย่าง
ซั่วไก่บ้านหรือเมนูยำไก่เนาะ
กินไม่ยังกินอย่างนี้คนหา
นี่นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตปรุงเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวกินข้าวเมนูมื้อเย็น
ที่แล้ว
ปู
เป็นมือก่อน
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
นั่งเข้าที่หนึ่งเลย
พริกป่น
เป็นไงการโกง อย่ายอและยกย่องพูดความจริง
ใส่แค่นี้ก่อน เดี๋ยว แล้วค่อยนั่นอีกทีหนึ่งเผ็ดไม่เผ็ดเนาะ ข้าวคั่วนะครับผม ผัก ก็มีผักแพรวเนาะ แล้วก็ ใส่ไปเลยครับ หอมแดงด้วย โอ้
แค่อุ่นๆครับ
เต็มหม้อเลยพี่น้อง
เข้ามานอนนี่
เต็มหม้อเลย ซั่วไก่บ้านพี่น้องเอ้ย เมนู ที่จารย์สุขชอบนะครับผม ไก่บ้านนี้ถ้าจะไม่ต้มใต้น้ำก็คั่วอย่างนี้เนาะไก่หนุ่มเนาะไก่อ่อน
มากค่ะ
นี่ครับ โอ้โห เต็มหม้อเลย เดี๋ยวขออนุญาต ชิมน้ำก่อนเนาะ
ผมให้เลยไว้ทำไมห้อง
สุดยอดเลยครับผมไปเด็กกินข้าว
อะไร
ด้วยกันครับผม อุ้ย
ไปกระตุ่ม
เต็มหม้อเลยชุดใหญ่ นี่ เทเลย สดน้ำจังไหม ไข่ด้วย มีไข่นำพี่น้อง แซ่บๆโอเคครับเดี๋ยวไป กินข้าวเมนูมื้อเย็นด้วยกันนะครับผม สวัสดีครับอีกรอบนึงเนาะมาครับผมมากินข้าวเมนูมื้อเย็นยำไก่บ้านหรือซั่วไก่บ้านเนาะภาษาบ้านจารย์สุขเรียกว่าซั่วไก่เนาะ สุดยอดเลย
พี่ก็หันพัดลมไปดิถ้าพี่จะนอนอ่ะ
เมนูนี้สุดยอด แซ่บหลายเนาะ สุดยอดจริงๆเมนูบ้านๆ
มีผ้าห่มไหมล่ะ
ไก่แม่สาวครับ รังไข่ รังไข่รังไข่ สุดยอดเลยครับผม กับข้าวเมนูจานเดียว โอเคครับผม จารย์สุขก็จะขอฝากเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้จารย์สุขด้วยครับผมคลิปนี้จารย์สุขต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ